เดี๋ยวผมจะ test เป็นประดับคิงชมิดก่อนแล้วกันนะฮะประดับคิงชมิดนะ ไอประดับคิงชมิดอ่ะมัน off เป็นออกไอนะอันนี้ ออกไอใส่ combo นะฮะ ออกไอนะจริงๆมันได้ไก่7นะฮะไอตรงนี้ได้ fighting 21หน่วย attack ไปการ์ด1ปีนะ อันนี้ได้ 10% เป็น attack ใหม่นะก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปยิงกับหนอนดำก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป test กับบอสข้างในนะ เดี๋ยวยิงกับหนอนดำก่อนแล้วกันนะ ยิงก่อน 390,000แรงกว่าวะ <laughs> ผมดูผิดปะ ว่าตะกี้ผมคิดว่ามันยิงแค่3มันยิงแค่300,000ป่ะ อันนี้คือยังไม่ติดออกไอนะ ตีแล้วประมาณ390,000นะครับ มันต้อง test อย่างนี้นะถึงจะเห็นภาพนะครับ พอใส่เป็นเซต 17.1 นะฮะ 340,000นะ 350,000นะ damage ห่างกันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ 350,000นะ ไอประดับคิงจามิดอะยิงประมาณ 390,000นะแรงขึ้นมาอยู่นะครับ ชิบหายแล้ว แล้วยังไม่ติดออกไอนะ โอเคเดี๋ยวเราไป test กับบอสข้างในนะครับเดี๋ยวเราไป test กับบอสข้างในนะครับ โอ้โดนตบว่ะ 17.1 <laughs> แรงกว่าเหี้ยเอ้ยคุณดินแรงกว่าครับแรงกว่าเมื่อกี้ผมพูดผิดแน่เลยที่บอกว่ามันแรงกว่า แต่ก็ดีแล้วเราจะได้ไปทำไงนะถ้า test แล้วมันดีอะประดับคิงอะเราจะได้ไปทำต่อ แล้วมีโอกาสติดออกไออีก dex บวกขึ้นมาอีก200หน่วยก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะแรง dex บวก200หน่วยมันแรงขึ้นเฉลี่ยประมาณ200,000นะถ้า no limit ก็แรงขึ้นประมาณ 3-4 แสนนะครับ โดยประมาณนะประมาณนี้ โอเคแบบไม่ต้องกด buff เลยนะ อ่ะเดี๋ยวมารีวิวของกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็ 17.1 นะเป็นเสื้อ 17.1 รองเท้า 17.1 นะ off ตามนี้เลยนะฮะเห็นปะ เห็นชัดไหมแล้วก็ประดับเป็นอันนี้คือ dex แล้วก็ Expert Archer Level 5 ได้ไกล 10% นะฮะ ซาวแอมข้างหนึ่งนะเพราะว่าผมต้องทำรถ VCT นะ อันนี้ก็ off เป็น APD นะครับ มานานยังฮะสักพักหนึ่งนะ ก็3ชิ้นนี้นะแล้วก็เสื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบยิงธรรมดาก่อนนะสำหรับบอสหนอนร่างเดิมนะ เอาเคียไม่ใช่ร่างเดิมแล้วอันนี้เป็นร่างไฟอ่ะเดี๋ยวยิงก่อน 550,000พอติดแล้วขึ้นมา 601,000นะฮะ 550,000ติดแล้วขึ้นมา 601,000นะโอเค ติด option มันนะอ่ะประดับคิงชมิดนะฮะก็คือออกไอนะ เดี๋ยวมาดูกันร่างเดิมอยู่ปะวะ ดูก่อน โอ้มันเปลี่ยนร่างแล้ววะ ไม่เป็นไรร่างน้ำ600,000 601,000 603,000อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเร็วๆนะครับ 17.1 570,000ครับผมแพ้ครับผมห่างกันอยู่ประมาณ 40,000ครับโดยประมาณนะ ไอ้ร่างนี้ผมยิงไม่โดนนะมันไม่เปลี่ยนร่างแบบนึงนะ อ่ะเปลี่ยนแล้วนะอ่ะ 17.1 นะครับ เท่าไหร่อ่ะ400,000 17.1 420,000นะฮะประดับคิงชมิดนะครับ ประดับคิงนะครับ มาดูประดับคิงชมิดนะครับ เห็นปะ450,000 480,000เนี่ย480,000เห็นปะ480,000นะครับ480,000 460,000อ่ะประดับคิงชมิด ไปเซต 17.1 430,000นะครับ400,000 420,000แกว่งๆอยู่ประมาณเนี้ย แต่นี้จะดีกว่า ติดออกไอขึ้นเท่าไหร่600,000นะครับอันนี้คือติดออกไอนะครับแรงกว่าประมาณ 50,000 แกว่งๆอยู่นะประมาณนี้นะ โอเคแกว่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวเรามา test no limit นะแต่ no limit damage มันจะ999นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดข้อความ ต่อสู้ตรงนี้นะจะดูได้แน่นอน มันโดนแบบว่าธนาอาจจะยิงแบบต่างๆกันประมาณเนี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูประดับคิงชมิดนะฮะ เดี๋ยวมาดูประดับคิงชมิดเอ้ยเดี๋ยวมาดูเซตประดับคิงชมิดอะถูกแล้วนะครับอ่ะ no limit นะครับ นี่นี่ประมาณ400,000นะ1.2 ล้านประมาณ1.2 ล้านโดยประมาณนะฮะ อ่ะแล้วมาดู 17.1 นะครับ มาดู 17.1 ไปไหนแล้ว อ่ะ 17.1 นะครับ เห็นปะ38นะครับ ประมาณล้านต้นๆห่างกันอยู่นะครับห่างกันอยู่ประมาณ200,000นะครับ เนี่ย 380,000นะครับ 380,000 400,000เห็นปะ4 4 32 ล้าน 2อันนี้อยู่ประมาณ 380,000นะฮะ ห่างกันอยู่นะครับ <laughs> ห่างอยู่พอสมควรนะฮะ38กับ41 42อ่ะ338กับประมาณ4 40 41นะครับ เนี่ย ก็จบได้นะรอ no limit ดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่ะมาดูกันนะครับ 17.1 อันนี้ไม่ใส่บอยตาต้านะ 350,000 360,000 นะผม 350,000 360,000 นะ ก็จบได้นะแต่ เบากว่าเซตเดิมนะก็คืออันนี้ เซตนี้จะแรงกว่านะครับ คิงชมิดนะฮะออกไอคิงชมิดนะครับแล้วก็ มัฟเทมเด็กนะอันนี้คือทุก2อัปเกรดได้ ATK 10% damage ระยะไกลด้วยนะ ทุกๆ4อัปเกรดนะบวก4 1% ทุกๆการอัปเกรด4ขั้นนะอันนี้ก็ยังอัปเกรดแค่7นะแต่ได้อีกขั้นหนึ่งนะบวก8แต่บวก9ผมจะไม่ได้นะเพราะว่า บวก9มันจะไปชนกับการ์ดธนาทอสนะครับ ก็เลยไม่ได้ไอ้นี่นะอันนี้ก็ test แล้วนะสำหรับ คิงชมิดกับออกไอนะครับผมนะก็เอ้ยคิงชมิดกับ 17.1 นะฮะ ก็ประดับคิงชมิดก็ แดกขาดครับผม <laughs> แดกขาดทั้งกระทั่งยังไม่ติดออกไอแล้วก็ติดออกไอก็กินนะฮะ อ่ะเดลคืนนะครับของใคร นะ